สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรับซื้อเหรียญ BYAONCHANNEL นะครับ รับซื้อเหรียญแล้วก็พระเครื่องทั่วไปนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับผมก็จะมีเหรียญสิบบาทนะครับ ของในหลวงรัชกาลที่สิบนะครับ ซึ่งเป็นเหรียญนะครับเนื้อเงินนะครับเนื้อพิเศษนะครับ ซึ่งผมไม่เคยพบเจอมาก่อนนะครับจะมีมาให้ดูนะครับก็ลองดูนะครับ แล้วก็ยังมีประเด็นเรื่องเหรียญเกี่ยวกับเหรียญรัชกาลที่สิบนะครับเป็นเหรียญของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ทั้งหมดนะครับจะมา อธิบายให้ฟังนะครับว่าเหรียญไหนราคาแรงราคาไม่แรงอะไรอย่างนี้นะครับ จะเล่าให้จบในคลิปเดียวนะครับ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับเข้ามาดูคลิปนี้นะครับ และไม่อยากจะพลาดการประกาศรับซื้อเหรียญหรือเกี่ยวกับเรื่องความรู้เกี่ยวกับเรื่องเหรียญเหรียญกระสาบหมุนเวียนที่ใช้กันอยู่ในชีวิตประจำวันนะครับก็ อย่าลืมกดติดตามนะครับกดแจ้งเตือนกดกระดิ่งนะครับ ส่วนท่านไหนนะครับที่เข้ามาแล้วก็ กดติดตามอยู่แล้วนะครับก็ช่วยผมกดแชร์หน่อยนะครับช่วยกันแชร์หน่อยนะครับ จะได้เป็นการสนับสนุนผมและให้กำลังใจผมไปในตัวนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่มีเมตตานะครับในการสนับสนุนช่องผมนะครับ ส่วนช่องทางการติดต่อนะครับของทางช่องผมนะครับก็จะขึ้นอยู่ที่มุมบนซ้ายมือนะครับ จะขึ้นเป็น ไอ ดี ไลน์ นะครับเป็น ไอ ดี ไลน์ ของผมนะครับก็แอดแอดไลน์มาได้นะครับส่งรูปมาได้นะครับทั้งพระเครื่องทั้งเหรียญอะไรต่างๆนะครับส่งมาสอบถามพูดคุยกันก็ได้นะครับไม่เป็นอะไรนะครับ ถ้าผมไอ้นี่ตอบได้ผมก็จะตอบให้นะครับ ไม่จำเป็นต้องขายกับผมก็ได้นะถามผมก็ได้นะ อืม เพราะถือว่าทุกคนก็คือเพื่อนเพื่อนนักสะสมเพื่อนในวงการเดียวกันนะครับเพื่อนมนุษย์เหมือนกันแล้วกันนะผมก็อันไหนผมรู้ผมก็จะตอบให้นะครับไม่มีปัญหานะครับถามได้นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปเริ่มมันที่เรื่องเหรียญ เหรียญปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับเหรียญของในหลวงรัชกาลที่สิบนะครับซึ่งมีเพื่อนๆนะครับส่งส่งเหรียญมาให้ผมดูแทบทุกวันนะครับผมก็ต้องมาพูดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมต้องมาพูดอีกครั้งหนึ่งนะครับ เหรียญแบบนี้นะครับ ไม่ทราบว่าทุกคนหาเจอหรือเปล่านะครับมีใครพบเจอน้อยพบเจอเยอะพบเจอเท่าไหร่อะไรอย่างนี้นะครับ อืมว่ามันหายากจริงไหมนะครับก็ช่วยคอมเมนต์ไว้ได้นะครับ ส่วนผมนะครับมันก็เจอตลอดนะครับเหรียญสิบบาทปีห้าปีหกสามนะครับไม่ได้หายากหรืออะไรสำหรับผมนะครับอันนี้นะครับแต่ถ้าใครอยากได้จริงๆเป็นถุงๆจริงก็ไปแลกที่กองกระสาบได้นะครับเหรียญพวกนี้นะครับเขามีให้แลกเลยนะครับ เหรียญสิบบาทปีสองพันห้าร้อยหกสิบสามครับจำนวนการผลิตทั้งหมดนะครับก็อยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบห้าล้านเหรียญนะครับหนึ่งร้อยสี่สิบห้าล้านเหรียญนะ ซึ่งก็ถือว่าเยอะนะครับเยอะเยอะนะครับ แต่ก็ยังน้อยที่น้อยกว่าในปีหกหนึ่งแล้วก็หกสองนะครับ เหรียญปีหกสามจะน้อยกว่านะครับ ถ้าใครชอบใครอยากเก็บก็เก็บได้นะครับแล้วแต่นะครับอันนี้นะครับ แต่ผมก็จะเอามาบอกไว้เป็นความรู้นะครับไว้เป็นข้อมูลนะครับสำหรับคนที่ไม่รู้นะครับจะได้แบบว่าเออไม่ต้องคิดมากไม่ต้องส่งเหรียญมาให้ผมผมก็ยังไม่ได้รับอยู่ดีนะครับเหรียญรอสิบผมไม่ได้รับเลยแล้วกันนะผมบอกไว้ตรงนี้เลยนะครับ เพราะผลิตเยอะทั้งนั้นนะครับแต่ละแต่ละปีแต่ละรุ่นผลิตเยอะจริงๆนะครับอย่างเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญห้าบาทนะครับ เป็นของปีนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับซึ่งออกมาประมาณเป็นปีแล้วนะครับ อืมนะครับตอนนี้ก็คงกระจายเกลื่อนไปทั่วประเทศแล้วนะครับตอนแรกๆก็ยังมีกระแสเหมือนกันนะครับว่าเป็นเหรียญหายากราคาแพงเท่านู้นเท่านี้นะครับช่องอื่นเขาก็มาทำประมาณนี้นะครับ อืมมีแต่ผมเนี่ยแหละต้องคอยแบบว่าเบรกเบรกทุกคนว่ามันไม่จริงนะครับอะไรอย่างนี้นะ ก็ห้าบาทปีหกสามนะครับจำนวนการผลิตทั้งหมดนะครับอยู่ที่สองร้อยเจ็ดสิบล้านเหรียญนะครับสองร้อยเจ็ดสิบล้านเหรียญนะครับ ซึ่งก็ยังถือว่าน้อยกว่าเหรียญปีหกสองกับหกหนึ่งอยู่ดีนะครับสองร้อยเจ็ดสิบล้านเหรียญนี่ยังถือว่าน้อยนะครับน้อยน้อยกว่าปีหกหนึ่งหกสองนะ อืมแต่ก็สองร้อยเจ็ดสิบล้านเหรียญก็ถือว่าหาไม่ยากนะครับถือว่าหาไม่ยากนะครับ แต่ถ้าใครหายากก็คอมเมนต์บอกผมมาได้นะครับอาจจะเป็นคนที่อยู่ตามต่างจังหวัดอาจจะหายากนิดนึงครับ ผมคิดว่านะครับ ส่วนเหรียญนี่อีกเหรียญนึงนะครับที่ เป็นกระแสเหมือนกันที่มีคนส่งมาถามผมบ่อยๆเหมือนกันนะครับ เป็นเหรียญสิบบาทแล้วก็เหรียญหนึ่งบาทแบบนี้นะครับเป็นของปีสองพันห้าร้อยหกสิบสามเหมือนกันนะครับ เหรียญหนึ่งบาทนะครับปีสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับ ฟังนี้นะครับจำนวนการผลิตทั้งหมดนะครับอยู่ที่แปดร้อยห้าสิบล้านเหรียญครับแปดร้อยห้าสิบล้านเหรียญครับ แต่ก็ยังน้อยกว่าสองปีที่ผ่านมานะครับน้อยกว่าปีหกหนึ่ง หกสองอยู่ดีนะครับเหรียญปีเหรียญปีหกสามนะครับ ก็ลองคิดดูนะครับว่ามันจะหายากหาง่ายจะมีราคาหรือเปล่านะครับต้องลองคิดดูนะครับแต่สำหรับผมนะครับทางช่องผมยังไม่มีราคาทั้งหมดนะครับ ของรัชกาลที่สิบนะครับไม่มีราคานะครับเป็นราคาตามหน้าเหรียญตามปกตินะครับ แล้วก็จะมีเหรียญของในหลวงรัชกาลที่สิบนะครับที่จะผลิตน้อยจริงๆก็ต้องเป็นเหรียญพวกเหรียญสิบสตางค์นะครับเหรียญสิบสตางค์เหรียญห้า ห้าสตางค์อะไรอย่างนี้นะครับเหรียญ หนึ่งสตางค์นะครับที่จะผลิตน้อยนะครับ ก็จะผลิตประมาณนะครับปีหกหนึ่งก็ประมาณ หนึ่งแสนหกหมื่น เหรียญนะครับ หนึ่งแสนหกหมื่น เหรียญครับปีหกหนึ่ง หกสอง หกสามนะครับ ปีหกหนึ่งนะครับเป็นเหรียญสิบสตางค์นะครับแล้วก็ห้าสตางค์หนึ่งสตางค์นะครับเป็นปีหกสามครับผลิต หนึ่งแสนหกหมื่น เหรียญนะครับ ส่วนเหรียญปีหกสองนะครับก็ผลิตทั้งหมดนะครับทั้งสามราคาก็ ห้าหมื่นสองพัน ห้าร้อย เหรียญนะครับเท่ากันหมดนะครับทั้งสามราคานะครับ ห้าหมื่นสองพันห้าร้อย เหรียญนะครับ แล้วก็ของปีหกสามล่าสุดนะครับเหรียญสิบสตางค์ห้าสตางค์หนึ่งสตางค์ก็ผลิตทั้งหมดนะครับ ห้าหมื่น เหรียญนะครับ ห้าหมื่น เหรียญครับเท่ากันทั้งสามปีเลยนะครับ เนี่ยครับก็ข้อมูลมาประมาณนี้เป็นข้อมูลอัปเดตล่าสุดนะครับ อืมฟังข้อมูลจากช่องผมได้นะครับจะได้ไม่ต้องแบบอันนี้กันมากนะครับ ถ้าเหรียญที่น่าเก็บจริงก็ต้องเป็นเหรียญพวกเหรียญสิบสตางค์ห้าสตางค์หนึ่งสตางค์นะครับซึ่งมันมันหายากนะครับส่วนใหญ่เขาเอาไว้ใช้ในระบบของบัญชีนะครับเหรียญพวกนี้นะครับแล้วก็เก็บไว้เขาเข้าแพ็คอะไรอย่างเงี้ยนะครับแพ็คให้เป็นสะสมเป็นที่ระลึกอะไรอย่างงี้นะครับมากกว่านะครับเพราะไม่มีออกมาใช้ตามท้องตลาดหรอกครับ นะครับ โอเคนะครับ เราก็เก็บไว้ได้นะครับ เก็บเหรียญสวยๆไว้ได้สองสามเหรียญสี่ห้าเหรียญนะครับ เก็บไว้สะสมไว้นะครับ อืมเพราะไม่แน่นะคนอาจจะเหมือนเหรียญสองบาทปีห้าศูนย์ก็ได้ผมก็ไม่แน่ใจนะ ที่มันผลิตสองร้อยกว่าล้านเหรียญแต่จริงๆแล้วมันหายากมากๆนะครับ ก็ต้องลองลองดูครับ ก็ ก็ลองแบบยังไงอะชั่งใจดูแล้วกันนะครับ ใครเก็บได้ไม่เดือดร้อนก็เก็บเก็บไปก็ได้นะครับ อืม แต่ถ้าให้ผมรับซื้อผมยังไม่ได้รับซื้อนะ เหมือนที่บอกนะครับ ก็โอเคนะครับ ฟังก็แล้วเข้าใจก็ตามนั้นแหละครับ ส่วนช่องไหนที่เขาประกาศรับซื้อหรืออะไรนะครับ ก็ลองส่งไปขายช่องเขาดูนะครับ ว่าขายได้หรือเปล่านะครับ ถ้าขายได้อะไรก็มาช่วยมาบอกผมด้วยนะครับ ผมจะได้แบบว่า เออเป็นข้อมูลนะ ว่าช่องนี้รับซื้อจริงอะไรอย่างนี้นะ อืม นะครับ จะได้แนะนำเพื่อนๆคนอื่นนะครับ โอเคนะครับ เหรียญต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมก็จะให้ดูเหรียญสิบบาทครับ ปีสองพันห้าร้อยหกสิบสองนะครับ ที่เป็นเหรียญเนื้อพิเศษนะครับ ที่เป็นเหรียญเนื้อพิเศษนะครับ ซึ่งผมเคยเพิ่งพบเจอมาเหรียญแรกนะครับ เหรียญแรกนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆเคยเจอเปล่า แต่จะเป็นเหรียญอะไร เดี๋ยวดูก่อนแล้วกันนะครับ นี่นะครับ เหรียญสิบบาทนะครับ เห็นไหม เหรียญผิวแบบนี้เนื้อแบบนี้นะครับ สิบบาท ปีสองพันห้าร้อยหกสิบสองนะครับ ปีสองพันห้าร้อยหกสิบสองนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้เป็นเนื้อแบบนี้นะครับ ลองดูนะครับ ว่ามันแปลกไหมนะครับ ทุกคนคิดว่ามันแปลกไหมนะครับ ผมก็ใช้ดูนะครับ ข้างๆนะครับ ขอบเหรียญก็เป็นเฟืองนะครับ เฟืองสลับขอบเรียบนะครับ อย่างนี้นะครับ ว่าเหมือนปกติที่เราพบเจอกันเหรียญปีอื่นๆนะครับ นี่นะครับ เหรียญอย่างนี้นะครับ ราคาบางที่ราคาอาจจะรับซื้อสูงนะครับ อาจจะรับซื้อสูงเป็นหมื่นเป็นอะไรนะครับ ถ้าคิดคิดว่านะครับ ถ้าเขามาทำเป็นโค้งเป็นคิดเขาอาจจะรับซื้อหลายหลายหมื่นนะครับ เหรียญแบบนี้นะ อืม ถ้าเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ แต่แต่ที่ผมนะครับ ผมยังไม่ได้รับซื้อนะครับ เหรียญลักษณะแบบนี้นะครับ เหรียญลักษณะแบบนี้นะ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ ว่าลักษณะเหรียญเหรียญปีหกสองเหรียญนี้มันแปลกตรงไหนนะครับ เหรียญนี้นะครับ มันจะขนาดเล็กกว่านะครับ เหรียญปกติทั่วไปในปีหกสองนะครับ อันนี้คือปีหกสองนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้ก็ปีหกสองเหมือนกันครับ เดี๋ยวลองเทียบขนาดกันดูนะครับ เนี่ยครับ เห็นไหมครับ เหรียญมันจะเล็กกว่านะครับ เห็นปะมันจะแปลกตรงนี้แหละครับ มันจะเล็กกว่านะครับ จะหาว่ามันปลอมก็คงไม่ได้นะครับ หรือว่าไม่แน่ใจ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะ อืม แต่ผมคิดว่ามันไม่ได้เกิดจากการผลิตแน่นอนนะครับ เหรียญแบบนี้นะ เนี่ย มันจะเล็กกว่านิดนึงนะครับ เห็นไหมครับ เนี่ย เล็กกว่าประมาณนึงนะ ซึ่งเมื่อเดี๋ยวผมจะลองเอาเครื่องชั่งมาชั่งน้ำหนักให้ดูแล้วกันนะครับ ว่ามันจะหนักกว่าหรืออะไรนะครับ ถ้าเป็นเอาตามหลักง่ายๆนะครับ หลักหลักการง่ายๆ ถ้าเป็นเหรียญเนื้อเงินหรือเนื้อทองคำนะครับ น้ำหนักเหรียญนะครับ มันจะหนักกว่าเหรียญปกติทั่วไปถึง สองถึงสาม เท่านะครับ เอาง่ายๆแล้วกันนะครับ เหรียญสิบบาทนะครับ ปีหกสองนะครับ จริงๆน้ำหนักจะอยู่ที่ประมาณ แปดจุดห้า กรัมนะครับ แล้วก็ขนาดกว้างประมาณ ยี่สิบหก มิลลิเมตรนะครับ ถ้าเป็นเหรียญปกติทั่วไปนะครับ เหรียญนี้ก็ตกประมาณ แปดจุดสี่หนึ่ง นะ อ่ะ แปดจุดสี่ศูนย์ ครับ ก็ถือว่าใกล้เคียงนะครับ แปดจุดห้า นะครับ เดี๋ยวผมก็จะชั่งเหรียญนี้ให้ดูนะครับ เหรียญนี้นะครับ เหรียญพิเศษเหรียญนี้นะครับ อยู่ที่ หกจุดเก้าหก นะครับ หกจุดเก้าหก ซึ่งถือว่าน้ำหนักมันน้อยกว่าปกตินะครับ น้อยกว่าปกติเยอะนะครับ แล้วก็ขนาดมันก็จะเล็กกว่าปกติประมาณหนึ่งมิลนะครับ เหรียญที่มันน้ำหนักเบากว่าปกตินะครับ มันก็จะไม่ใช่เหรียญเนื้อเงินแน่นอนนะครับ มันจะไม่ใช่เหรียญเนื้อเงินหรือเหรียญเนื้อพิเศษแน่นอนนะครับ เพราะความหนักมันไม่มีนะครับ ปกตินะครับ ถ้าเป็นพวกเหรียญเนื้อเงินหรือเนื้อทองคำนะครับ มันจะหนากว่าแล้วก็หนักกว่านะครับ ส่วนใหญ่ที่พบเจอนะครับ อืม ที่พบเจอจากพวกเหรียญ made to order ที่ผมเคยเห็นมานะครับ มันจะหนักกว่าแล้วก็จะหนากว่านะครับ ขอบเหรียญนะครับ แต่เหรียญนี้มันจะเล็กกว่าแล้วก็เบากว่านะครับ มันก็เลยโอกาสที่มันจะเป็นเหรียญพิเศษมันก็คงเป็นไปไม่ได้นะครับ แต่เหรียญนี้ผมสันนิษฐานว่ามันน่าจะเกิดจากการโดนเครื่องเครื่องอบเครื่องอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เกี่ยวกับพวกแบบเนื้อโลหะนะครับ ผมคิดว่านะสันนิษฐานเอาดูนะครับ มันก็เลยเกิดปฏิกิริยาทำให้เนื้อโลหะมันหดตัวนะครับ อาจจะโดนความร้อนแล้วก็ไปแช่น้ำเย็นอะไรอย่างงี้นะครับ มันก็เลยทำให้หดตัวได้นะครับ อืม อันนี้ผมสันนิษฐานนะครับ ผมไม่ได้นักวิทยาศาสตร์นะ แต่ผมดูว่ามันแค่ไม่ได้เกิดจากการผลิตก็แค่นั้นเองนะครับ ผมก็ไม่ได้รับซื้อนะครับ เหรียญนี้ผมได้มาจากของพี่ต้นนะครับ พี่ต้นเขาให้มานะครับ อืม แถมแถมผมมานะครับ ก็ผมก็เลยเอามารีวิวเพื่อให้เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆสมาชิกทุกคนครับ จะได้มีความรู้อะไรอย่างนี้นะครับ จะได้มาแบ่งปันความรู้กับผมได้นะครับ คนไหนที่มีความคิดเห็นว่าเป็นยังไงก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับ ต้องขอบคุณพี่ต้นไว้ด้วยนะครับ เหรียญนี้นะครับ นี่นะครับ แบ่งปันมานะครับ แล้วเพื่อนๆล่ะครับ คิดยังไงนะครับ กับเหรียญที่ผมให้ดูไปนะครับ ว่ามันจะราคาสูงจริงไหมหรืออะไรอย่างนี้นะครับ อืมนะครับ แต่ผมยังไม่มีราคานะครับสำหรับเหรียญพวกนี้นะครับ ยังไม่มีราคาสำหรับผมนะ มันอยู่ที่มุมมองของแต่ละคนนะครับ เพราะผมมองว่ามันไม่ใช่เหรียญที่มัน error coin นะครับ หรือที่แบบไอ้นี่นะครับ ผมก็ไม่ได้รับซื้อนะครับ นะครับ ก็ลองพิจารณากันดูนะครับ แล้วก็สรุปนะครับ ของวันนี้ก็พวกเหรียญหนึ่งบาทของรอสิบห้าบาทอะไรเงี้ย เหรียญรัชกาลที่สิบทั้งหมดผมไม่ได้รับซื้อเลยนะครับ ไม่ว่าปีหกหนึ่ง หกสอง หกสามนะครับ อืม ขอแจ้งอีกครั้งนะครับ เพราะว่าช่องอื่นเขาทำคลิปมาแล้วก็คนอื่นก็มามาส่งมาช่องผมอย่างเงี้ยนะครับ ส่งรูปส่งอะไรมาให้ผมดูนะครับ เผื่อผมจะรับซื้อมั้งครับ เขาคงคิดว่านะ แต่ละช่องเขารับซื้อไม่เหมือนกันนะครับ ต้องแยกกันนะครับ ต้องแยกกันนะ ผมอยากให้ทุกคนแยกกันนะครับ ว่าช่องไหนรับซื้อแบบไหน ช่องไหนรับซื้อแบบไหนก็ลองแยกๆกันดูนะครับ ช่องผมก็จะรับซื้อเหรียญง่ายๆนะครับ แล้วก็เหรียญที่เป็นคลิปล่าสุดนะครับ ที่ผมจะรับซื้อส่วนมากนะครับ ก็ดูคลิปล่าสุดเอาไว้นะครับ อืม กดติดตามไว้นะครับ เวลาคลิปล่าสุดใหม่ๆมา ก็จะได้รู้นะครับ ว่าผมรับซื้อแบบไหนอะไรยังไงนะครับ อืม จะได้ไม่ต้องเสียความรู้สึกนะครับ จะได้ไม่ต้องหาว่า เฮ้ย หลอกเอายอดวิวหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ไม่เอานะ นะครับ ผมไม่มีหลอกนะครับ อืม แต่ผมก็หวังนะยอดวิวอะ <laughs> ตามนั้นนะครับ ขำๆเลยเนี่ย เพราะมันก็อย่างว่าแหละครับ นะ โอเคนะครับ ถ้ายังไงนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับ มีพระเครื่องหรือมีเหรียญนะครับ ที่ผมประกาศรับซื้อนะครับ อยากจะส่งรูปมาให้ผมดูนะครับ หรือประเมินราคาคร่าวๆ หรือมาสอบถามได้นะครับ ว่าเก๊แท้หรืออะไรอย่างนี้นะครับ สอบถามเกี่ยวกับความรู้หรืออะไรก็ได้นะครับ ผมก็จะตอบให้นะครับ ก็แอดมาที่ ไลน์ ไอ ดี นะครับ เอ โอ เอ็น นะครับ ซี เอช เอ เอ็น เอ็น อี แอล แปดแปดแปด นะครับ อ้น Channel แปดแปดแปด นะครับ พิมพ์เป็นตัวภาษาอังกฤษตัวพิมพ์เล็กนะครับ โดยไม่ต้องกดเว้นวรรคนะครับ แล้วกดค้นหาเพื่อนด้วย ไอ ดี นะครับ ก็จะเจอผมนะครับ เดี๋ยวผมก็จะขึ้นมี คิว อาร์ code ไว้ให้นะครับ ก็สแกนไว้ได้นะครับ สแกนไว้ได้นะครับ ส่วนเดี๋ยวผมก็จะมาเฉลยนะครับคำตอบนะครับ เกี่ยวกับเกมที่ร่วมสนุกกันนะครับ ที่ทายผลว่าผมเกิดในเวลานาทีที่เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาเฉลยให้นะครับ ประมาณวันจันทร์แล้วกันนะครับ แล้วผมก็จะประกาศผู้โชคดีให้นะครับ สิบคนนะครับ ว่ามีใครได้รับรางวัลบ้างนะครับ ตอนนี้ยังเข้าไปทายกันได้อยู่นะครับ ยังทันนะครับ ผมคิดว่ายังไม่ครบนะครับ ที่คนทายถูกนะ ก็ลองลองดูนะครับ มาร่วมสนุกกันได้นะครับ ได้ของฟรีโดยไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ ช่องผมนะครับ อืม อาจจะเป็นของที่มันไม่ได้แพงมากหรืออะไรมากครับ เป็นของที่แบบว่ามีคุณค่าแล้วกันนะครับ นะครับ นะโอเคนะครับ วันนี้นะครับ ถ้ายังไงผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอขอบคุณและสวัสดีครับ